เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิ่งการมอบสิ่งของให้กับทหารชายแดนกันแน่ค่ะ โดยทางธอสนะคะเพิ่นได้มีการออกมาตรการพักชำระหนี้นานสูงสุดหนึ่งปีค่ะ และก็ปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมกับการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของที่จำเป็นให้กับนายทหารในการปฏิบัติงานในหน้าที่ค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิงนะคะที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะนายดารุษคำวิชิตธนาภาค่ะประธานกรรมการบริหารและกรรมการกำกับดูแลกิจการที่ดีและความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสค่ะพร้อมกับนายกระมลภพวีรพละนะคะกรรมการผู้จัดการธอสและคณะผู้บริหารได้มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของที่จำเป็นบ่ว่าสิเป็นน้ำดื่มเสื้อยืดกางเกงในผู้ชายถุงเท้าและก็ผ้าเช็ดตัวจำนวน ห้าพัน ชุดนำกันโดยมีพลตรีนรทิพย์โพยนอกค่ะรองแม่ทัพภาคที่สองเป็นผู้รับมอบเพื่อไปสนับสนุนทหารที่ปฏิบัติหน้าที่คอยดูแลรักษาอธิปไตยของชาติตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
โดยนายกมลภพวิรพละกรรมการผู้จัดการธนาคารธอสเปิดเผยว่าธอสยังได้ออกมาตรการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกค้าจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นการเร่งด่วนสำหรับลูกค้าปัจจุบันที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือที่อยู่อาศัยเสียหายปรับลดอัตราดอกเบี้ยลดลงจากอัตราปัจจุบันเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนานห้าปี กรณีที่อยู่อาศัยเสียหายทั้งหลังจนบ่สามารถอยู่อาศัยได้หรือทุพพลภาพถาวรหรือเสียชีวิตปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดอายุสัญญาสำหรับลูกค้าในพื้นที่ที่ต้องการกู้เพื่อปลูกสร้างอาคารใหม่ทดแทนอาคารเดิมนะครับรับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหกเดือนสำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ เรื่องรายได้ให้ประนอมหนี้เป็นระยะเวลาบ่เกินหนึ่งปี โดยผู้ที่ประสงค์จะเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่า จี เอส Bank Call Center โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ค่ะก็สามารถนะคะเป็นเบอร์ติดต่อนะคะสามารถเข้าร่วมไปสอบถามสำหรับใครที่เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับทางธอสนะคะสามารถไปติดตามสอบถามเรื่องข้อมูลค่ะได้รับผลกระทบเพิ่นกสิซอยเยียวยาในส่วนนี้นั่นเองค่ะ